สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นบรรยากาศก็บ่ค่อยแจ่มใสปานใดพี่น้องเพิ่งย่างเข้ามาในสวนเดี๋ยวเห็นกระรอกน้อย รู้สึกว่าเพิ่นลงอยู่พี่น้องนี่ลงเป็นกลุ่มอยู่ เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปเล่นนำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นอยู่ละด้านในพี่น้อง โอ้หลายตัวอยู่ตัวนี้ เพราะบริเวณรอบรอบๆสวนอยู่นำถนนน่ะ จะมีคนพลุ่นพล่านพี่น้อง โอ้กระรอกน้อยลงหลายขนาด เดี๋ยวผมใช้เวลาเอาอาหารวางให้เพิ่นก่อน พอได้นั่งเล่นนั่งหัวนำเพิ่นพี่น้อง ต่างหยอก เดี๋ยวมาเล่นนำพวกเขาแล้วก็มีความสุขอู้แตกสุดๆพี่น้องเอ้ยแต่สะออน อยากให้บ้านข้อยมีแนวนี้เด้ คิดฮอดลูกฮอดเต้าเด้ อยากให้ลูกให้หลานมาเห็นเด้พี่น้องเอ้ย สะออนสะออน เบิ่งพู้นแตกสุดๆอยู่ เป็นวันหยุดนำพี่น้องมื้อนี้ คนออกมาเล่นหลายอีกอย่างหนึ่ง มื้อเช้านี่ฝนตกฝนหยุด ไปหว่างเที่ยงนี่พี่น้อง อากาศเย็นสบายกระรอกน้อยก็เลยลง มือเพิ่นแล่นเข้ามาหา ตัวน้อยตัวนี้เป็นตาแพง ว่าสิจับตัวใดที่เพิ่นคุ้นๆน่ะพี่น้องอยากให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็มีแต่กระรอกหนุ่มๆกระรอกน้อยๆเพิ่นไวโพดพี่น้อง อื้อ เพิ่นบ่ค่อยนิ่งนะเราก็เลยจับภาพลำบาก อีกอย่างหนึ่งออกมาสายโพด กระรอกน้อย เริ่มขี้ย้านพี่น้องเพราะว่าคนออกมาหลาย เพิ่นถูกก่อกวน ผมก็เลยบ่สิจับภาพว่าตัวใดเด้บัดนี้พี่น้องเป็นวุ่นๆอยู่ หลายตัวหลายก็วุ่นวายพี่น้อง เราเหลียวไปตามต้นไม้น่ะมีหมดพี่น้องต้นละตัวสองตัว เอ้อเสือดำนี่มาไสน้อนี่น้อ ที่จริงกระรอกสีดำนี่ ไปทั่วสวนเด้พี่น้องตัวนี้ผมจื่อได้อยู่ เสือลาย บางสองสามอาทิตย์ก่อนนี่เป็นแผลเต็มตัวอยู่เขากัดเอาแต่เดี๋ยวนี้แผลหายนะครับยังยังเป็นแป้วอยู่ข้างขาเพิ่น กระรอกน้อยบ่ค่อยนิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนำตัวใหม่ เพิ่นแล่น วุ่นวายหลายผมก็จับภาพลำบากครับเพราะว่า บ่ได้เป็นมืออาชีพคือเขาเจ้าพี่น้อง เรายังบ่รู้จักจังหวะเรายังบ่รู้จัก นั่นกล้อง เป็นหมอกจางๆนำพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ หลังจากฝนตกเป็นหมอก บรรยากาศค่อนข้างเย็นพี่น้อง เพิ่นว่าจะเข้าหน้าร้อนแล้วแต่ว่า บรรยากาศยังเย็นอยู่เลยพี่น้อง มื้อใดบ่มีแดดนี่ถือว่าเย็นหนาวเลยเลย นี่ตัวนี้เป็นตะคุ่นอยู่นี่ใหญ่ อ้าวถือเขาไล่กัด ขี้ดื้อนี่ไล่กัดแต่เขาพี่น้อง เบิ่งแผลเพิ่นเต็มตนเต็มตัวอยู่ จักเขาปล่อยหลุดมาจากแดนใดนี่ คือสิไปเบิดทุกแดนนั่นแหละ <laughs> แดนหนึ่งฮอดแดนแปดนี่ย้านไปจนจนคุ้มเบิดเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ทั่วสวนนี่เห็นไปตลอดเลย ผมเข้ามาทางหัวสวนทางทางประตูเข้าก็เห็น ผมลงไปทางใต้ทางเจ้าตุ้ยนุ้ยอยู่ก็เห็นพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวที่มันมึน ผมเห็นผมจำได้เลยนี่ตัวหางกุดนี่ สองตัวนี่จะเป็นแผลตลอดพี่น้อง ถือเขาไล่กัดไล่ตี ถ้าเป็นบ้านเฮาก็นักเลงนะ นักนักเลงไปเที่ยวบ้านใดเขาก็ตีเอาคือว่า สงสัยจะเป็นคู่ขากัน สิได้ตั้งชื่อให้อยู่ดอกว่า สีเทานั่นสิเอาเป็นบักอันธพาลซะ <laughs> สีดำเอาเป็นบักโรเบิร์ต <laughs> สมัยแต่กี้อยู่บ้านผม เด็กน้อยอยู่โรงเรียนดื้อหลายพี่น้อง อาจารย์จับไปตีมวยกัน หมอหนึ่งอาจารย์ตั้งชื่อให้อันธพาล <laughs> อีกหมอหนึ่งอาจารย์ตั้งชื่อให้โรเบิร์ต เพราะว่าตาตาเลาเบิด <laughs> ตีกันคุมื้อพี่น้องอยู่โรงเรียน อาจารย์ก็เลยจับขึ้นตีมวยนักเรียน ก็บ่แตกต่างจากชีวิตคนเราดอกเนาะพี่น้อง กระรอกกระแตหรือว่าสัตว์ป่าก็ได้ เป็นตาดื้อเป็นตามึนอีหลีเดะตัวดำ เพิ่นบ่สงบเพิ่นบ่นิ่งนะพี่น้อง บ่อยู่เมาะๆแมะๆให้เราถ่ายรูป คนถ่ายคลิปเพิ่นแฮ่งถ่ายคลิปบ่เก่งพี่น้อง โดดออกโดดเข้าอยู่ <laughs> ผมก็คันแข้วนำเดะลางเทื่อก็ได้ <laughs> มันกำลังแล่นเข้ามาหาผมพี่น้อง แตกสวดๆอยู่ ถ้าเกิดเพิ่นไว้ใจเพิ่นก็เริ่มเริ่มลงมาหาแล้วพี่น้อง ที่จริงกระรอกน้อยอยู่นำสวน มีแทบทุกต้นไม้พี่น้อง เพียงแต่ว่าเพิ่นจะลงมาบ่ นี่ตัวนี้ก็เริ่มบางแล้วนี่ ตัวนี้ถอดขนแล้ว แต่ว่าตัวนั้นขนกำลังบางพี่น้อง ยังบ่ทันได้ถอด จะคล้ายๆเจ้าเทาทองแต่ว่าคือสิบ่แม่นพี่น้อง เจ้าเทาทองหางเพิ่นจะหางเพิ่นเป็นพั่วกว่านี้ อันนี้หางบางโพด แต่ว่ามีมีแววว่าจะสีงามอยู่พี่น้องตัวนี้ เบิ่งสีออกสีทองๆคือกัน เบิ่งคือเปียก ฝนตกมื้อเช้านี่พี่น้อง แต่ว่าเบิ่งขนมันคือเปียก ที่จริงฝนหยุดตกตั้งบ่เกือบ สองสาม ชั่วโมง หรือเพิ่นไปลุยน้ำมาแต่ไส ขี้ดื้อใหญ่ เบิ่งพี่น้องพฤติกรรมเพิ่นเป็นตาเป็นตาดื้อตามึนอีหลีเดะ เราแฮ่งจับภาพลำบาก <laughs> แล้วแล่นแล่นเป็นวนๆอยู่พี่น้อง สิอยู่นิ่งๆให้เราจับภาพแหน่ก็บ่ เบิ่งกระรอกน้อยกำลังลงมาเต็มผม อ้อมข้างอ้อมแอวนี่แม่นเบิดพี่น้อง เพิ่นกำลังแล่นเข้ามาเพราะว่าผมเข้ามานั่งอยู่ใจกลางสวน ด้านนอกจะเป็นถนนย่างอ้อมพี่น้องอ้อมสวน ถ้าเกิดเราไปอยู่ใกล้ถนนหลายเราก็บ่ได้ภาพบรรยากาศเขา แต่ว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ด้านในแนวนี้กระรอกน้อยก็เชื่องพี่น้อง แต่ว่าก็สามารถจับภาพบรรยากาศความน่ารักของพวกเขาได้เป็นบางมื้อพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปก็จะหาเบิ่งแบบใกล้ชิดแบบนี้ลำบากแล้วพี่น้อง เพราะว่าคนหลายกระรอกน้อยก็บ่กล้าอยู่ใกล้ เพิ่นจะลงมากินโดยเฉพาะช่วงที่คนบ่หลายพี่น้อง ช่วงนั้นผมจะมาเก็บเอาภาพบรรยากาศได้เฉพาะช่วงตอนเช้าๆนะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นยามฤดูร้อนนะ ถ้าเกิดสายมาจักหน่อยคนหลายกระรอกน้อยก็ขึ้นต้นไม้ เพิ่นบ่อยากอยู่ข้างล่าง อย่ากวนกัน อย่ากวนอยากไล่ตะกัดกันนะพี่น้อง ก็เฮ็ดให้เราจับภาพลำบาก นี่แม่นเจ้าเฒ่าทองหูแหว่งบ่นี่ แต่แปลกพี่น้องเพิ่นเบิ่งคือๆอยู่แต่ว่าคือเปียกนั่น ผมว่าแม่นๆเด้ เดี๋ยวผมสิล่อเข้ามาใกล้ๆมาเบิ่งว่าแม่นๆถ้าเกิดเจ้าเฒ่าทองหูโอ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง นี่หูเพิ่นแหว่งอยู่ข้างหนึ่งนี่ สมพอผมว่าสีคือสิออกสีทองผมว่าเจ้าเฒ่าทองหูแหว่งเป็นกระรอกที่งามตัวหนึ่งพี่น้อง จะไปเฮ็ดหยังมาคือมันเปียกออดยอดแนวนี้ นี่สังเกตเบิ่งหูเพิ่นพี่น้อง ใบหูเพิ่นแหว่งอยู่ข้างหนึ่ง ที่จริงเป็นกระรอกที่งามเด้พี่น้อง ช่วงหน้าร้อนน่ะเพิ่นจะเป็นสีทอง เทาทองเลยแหละ เออเพิ่นไปลุยน้ำมาแต่ไสผมว่าอยู่มันคือคุ้นแท้สงสัยไปลุยน้ำเปียกออดยอด ตอนฝนตกสงสัยเพิ่นลงมาหากินอาหารน่ะพี่น้อง บางตัวเพิ่นหิวเพิ่นก็ฝนตกเพิ่นก็บ่ได้ย้านเด้พี่น้อง ถ้าเกิดมีคนเอาอาหารมากองไว้ให้เขาเจ้าก็แล่นขึ้นแล่นลงกินอยู่พอปานนี้ ธรรมชาติบ้านเขาเจ้าพี่น้องสังเกตเบิ่ง จะมีโตนกโตนั่น นกน้อย เป็นกระรอกกระแตบ่หรือนกน้อย ลงมาเต็มพื้นน่ะพี่น้อง ถ้าเกิดเราบ่ก่อกวนหรือว่าบ่วุ่นวายนำเขา ธรรมชาติก็ ขยับเข้ามาอยู่ใกล้คนเราเนาะพี่น้อง เป็นตาสะออน ถ้าเกิดบ้านเมืองเรามีแบบนี้จัก อำเภอละ จุดละบ่อนไปก็ ชีวิตของคนเราก็คือสิสดชื่น หรือว่าจิตใจดีขึ้นเนาะพี่น้อง วันหยุดพักผ่อนพาลูกพาเต้าไปเล่น นำสถานที่แบบนี้มันก็ดีไปอย่างหนึ่งพี่น้อง เป็นการผ่อนคลายจิตใจ เป็นการ ปลดปล่อยอารมณ์เราไปกับธรรมชาติ ช่วยกันดูแลรักษาพี่น้อง ถ้าเกิดเราบ่เบียดเบียนธรรมชาติจะขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ ธรรมชาติสามารถสร้างความสุขให้เราได้ครับ เบิ่งตัวดำเพิ่นแล่นมันไปไกลๆ เพิ่นเคยได้กินนำพี่น้อง มาแล้ว ดำเมี่ยงเลยพี่น้องอันนี้ดำทะมึนเลย บ่กล้าเข้ามาใกล้สงสัยจะย้านตัวเทาทอง อันนี้ ดำคักขนาดพี่น้องตัวนั้น เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะครับ เดี๋ยวจะพยายามเก็บเอาความน่ารักของพวกเขามาให้เบิ่ง เพื่อเป็นการตอบแทน ที่พี่น้องเราแวะเวียนเข้ามาเล่นในช่องในเพจ ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามาเยี่ยมครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย